อ่ะวันนี้ ไว้มา
ร่วมงาน
ใน แบรนด์อะไรครับ
ครับ
วันนี้มาในแบรนด์อะไร
ของ Burberry แน่นอนครับ Burberry ตลอดอยู่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
character เป็นยังไงครับผม Burberry
ลุคเราวันนี้
ครับ
ลุคเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้วันนี้เหรอครับก็เป็นอย่างนี้เลยครับ <laughs> จาก Burberry ครับก็จริงๆไปรู้จาก summer หมดเลยครับ summer 25ครับ
อืมอย่าง
หล่อขึ้นหล่อหล่อหล่อแล้วคนบอกว่าหล่อลุคนี้หล่อจังอะไรอย่างงี้
อ๋อ ใครบอกนะครับเพิ่งเดินออกมาเองมีคนบอกแล้วเหรอครับ
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อ ตัวครับ
อย่างที่ผ่านมาการร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กับบลูเบอรี่
อ๋อจริงๆดีแล้วเหมือนร่วมจริงๆร่วมงานกันมานานมากเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนเป็น global brand ambassador ปีที่3นะครับก็ยังคิดว่าจะทำงานกันต่อเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนผมกับ Burberry มันเหมือนเป็นแทบจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วครับ
อืมอย่างประสบการณ์ที่เราได้รับที่เราไปมากับเขาเป็นยังไง
หลากหลายมากเลยครับทั้ง ก็ ทั้งแฟชั่นโชว์ครั้งแรกก็ไปกับ Burberry ทั้งเป็นแบบ global campaign ครั้งแรกก็ Burberry ไป Met Gala ก็ไปกับ Burberry แล้วก็ จริงๆ หลายๆ อย่างในโลกแฟชั่นผมว่ามันเหมือนผมกับ Burberry เดินทางมาแล้วก็เหมือนมี Burberry เป็นเพื่อนที่แบบเป็นพี่คนโตที่คอยสอนผมในโลกแฟชั่นอะไรเงี้ยเหมือนกันครับ
อืมอืม
ซึ่งล่าสุดก็คือเราก็ได้รับว่าเป็นแบบเป็น influ ที่
อันดับ อันดับหนึ่งเลยของอินฟลูเอนเซอร์อีกแล้ว
อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไป EMV ใช่ไหมครับครับจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆครับเพราะว่า
ใช่ใช่
เหมือนเวลาที่มีโชว์กับเวลาที่ไทยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต่างกันมากตอนนั้นก็แบบเหมือนเป็นเช้ามืดด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่าติดตามช่วยกัน
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้กับโพสต์ต่างๆของผม
เหมือนการไปทุกครั้งของเราก็จะแบบมีผลตอบรับอย่างเงี้ยที่ดีมาตลอด เราแอบกดดันไหมว่าครั้งต่อๆไปเขาจะคาดหวังอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆส่วนตัวผมเวลาไปทำงานผมจะเขาเรียกว่าอะไรครับผมไม่ค่อยโฟกัสกับอะไรที่ผมควบคุมไม่ได้ครับผมจะโฟกัสกับว่า ผมอยากแบบลุคแบบไหนหรือว่า ภาพถ่ายแบบไหนทรงผมแบบไหนอะไรที่ผมควบคุมได้ผมจะโฟกัสพวกนั้นมากกว่าก็คือเป็นเรื่องเดิมๆที่ทำมาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่หรือกดดันอะไร
แต่ในทุกครั้งที่ไปเราก็พยายาม
ครับ
หาอะไรใหม่ๆเพื่อที่ว่า
ใช่ๆ เป็นความสนุกของผมกับทีมที่เหมือนเวลาแบบ เรารู้ว่า location มันเป็นแบบไหนลุคมันเป็นแบบไหน แล้วเราแบบอยากจะไป ทำงานใน vibe ไหนดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราอยากจะ create ให้มันแบบไม่ซ้ำกันทุกครั้งให้มันดู fresh ตลอดอะไรเงี้ย
แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราได้ตามมาก็ถือเป็นกำไรของเราที่แบบ
ครับ
คนแบบให้ความสนใจให้การตอบรับ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องดีๆและเป็นเรื่องที่ผมต้องขอบคุณ
อืมอย่างเวลาเราโพสต์นี้มันต้องเลือกรูปเยอะขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงเป็นหนึ่งโพสต์ของเรา
จริง พูดไงดีครับจริงๆหลังๆแล้วแบรนด์เป็นคนเลือกมาก <laughs> ครับจริงๆไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนเลือกส่วนใหญ่จะเป็นแบบจะเป็นแบรนด์มาส่งให้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ล่าสุดขอถามนิดนึงค่ะด้วยความอิจฉา
ครับ
ด้วยความอิจฉา
ไงคะไปดูแมนยู
อาสนามเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นไงคะ
ใช่ก็ดีใจครับจริงๆผม plan อยากจะพาแบบครอบครัวผมไปดูแมนยูอยู่แล้วคือเป็นแฟนแมนยูทั้งบ้านเลยครับทั้งคุณลุงมาถึงลูกพี่ลูกน้องมาถึงรุ่นผมเป็นเหมือนแบบ generation to generation เลยอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนลุงกับ ลูกพี่ลูกน้องผมได้ไปดูที่สนามครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นครั้งที่สองของผมเลย
ซึ่งเขาลงคลิป
บรรยากาศที่ได้เข้าไปมันแบบฮึกเหิม
ครับ
กลิ่นอายหรือว่ามันแบบ
อะไรยังไงบ้าง
ดีมากแล้วเหมือนครั้งแรกที่ไปเราก็ไปแบบแฟนบอลเนาะซื้อตั๋วเข้าไปเองแต่ครั้งนี้เหมือนพอเขาเชิญเราไปมันก็จะมีเหมือนมี journey มี experience ที่แตกต่างมีที่นั่งที่แตกต่างมีทัวร์มีเขาเรียกอะไรอะ มีความ privilege มากขึ้นจากที่เราเคยไปครั้งแรกแล้วก็เหมือนครอบครัวก็happy มากๆที่แบบว่าได้ประสบการณ์นี้ครับขอบคุณแมนยูครับขอบคุณมากๆ
จริงๆที่เราชื่นชอบมานานเรามีความฝันก่อนที่จะไปถึงไหมว่าอยากไปทำอะไรบางคนจะไปจูบสนามบางคนจะไปนู่นไบร์ทมีคิดก่อนหน้านั้นไหม
ผมไม่ขนาดนั้นเลยครับผมแค่อยากไปดูทีมที่ผมรักชนะเฉยๆ
จะได้เสื้อมาแขวน
ครับ
ได้เสื้อชื่อตัวเองไปแขวน
ครับก็จริงๆเป็นเขาจัดทริปให้หมดแล้วคือเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเสื้อแขวนตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นคืออันนี้เขาเป็นคนจัดการหมดเลยครับผมก็แบบว่า ไปกับเขาอะไรเงี้ย
ตอนที่เขาไล่ตอนที่เขาไล่แผนให้อันไหนที่ถูกใจไปที่สุด
ครับ
ไม่ทำนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็น่าจะเป็นตอนดูบอลเนี่ยแหละหมายถึงว่าตอนที่เราได้ดูแมตช์ผมชอบดูบอลอยู่แล้วครับ
เราใช้คำว่าฝากรถได้ใช่ไหม
ครับ
เดินไปถึงที่อะไรอย่างเงี้ยทีมที่รักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่แบบว่า เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเขาให้ทำอะไรก็ทำอะครับ
ไม่แต่ว่ามันมีคลิปที่ไมค์ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยแล้วก็ทางเพจเขา
<laughs> ครับ
official เขา
ครับ
แชร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็จริงๆเหมือนเขาเรียกอะไรคือเขาเชิญคือเหมือนว่ามันก็เริ่มต้นจากว่าเขาส่งอีเมลมาประมาณว่าแบบ I know you're a big fan เขาเห็นว่าผมไปดูแมนยูมาทั่วโลกเลยที่แบบที่อเมริกาที่ไทยที่อังกฤษ แล้วเหมือนเขาก็เลยอยากเชิญชวนผมไปแล้วเขาอยากจะมอบประสบการณ์พิเศษให้ในฐานะแบบ big fan อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ส่งมาว่าแบบอยากให้ถ่ายอะไรบ้างคุณอยากจะมีส่วนร่วมกับแบรนด์กับทีมแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ผมก็ say yes หมดเลยหมายว่า happy ที่ได้ทำ
ซึ่งวันนั้นเราก็สนุกสนานกับฟุตบอลดีนะ
สนุกครับ สนุกครับก็เล่นไม่ค่อยดีครับแต่ผลดีผลการแข่งขันดีก็โอเคครับ
แต่ว่าเราก็ใจเราก็เชียร์ตลอดอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะยังไงใช่ไหมลูก
พี่ก็เจ็บปวดนิดนึงนะ
เชียร์ครับ เรา
ยังไงก็รัก
เหมือนลูกอะครับเหมือนว่า
เออ
เหมือนเรามีได้มันเขาเรียกอะไรมันเปลี่ยนทีมไม่ได้อะ
อ้าว
ถ้าผมแบบเกิดอายุแบบ13 14แล้วเชียร์แมนยูวันนี้ผมคงโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราก็โอเคอยู่ครับผม
อย่างเมื่อกี้ไบร์ทบอกว่าทั้งบ้านก็คือเชียร์แมนยูหมดเลย
เชียร์ทางบ้านเลยครับ
แล้วแฟนเราเชียร์ไหม
ไม่ดูครับไม่ดูบอลครับ
ไม่ดูเลย เราก็ไม่เกลี้ยกล่อมด้วยใช่ไหมว่าจะต้องมาดูหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากให้ดูรู้เรื่องด้วยกันก็ดีครับหมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ผมใช้เวลาต่ออาทิตย์ในการดูบอลไม่น้อยเหมือนกันถ้าเกิดว่าดูด้วยกันรู้เรื่องก็จะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
งั้นต้องเป่าหูแล้วปะ
ครับ
ต้องเป่าหูแล้วปะ
ปะโหคืออะไรอะ
เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมพูดกล่อมเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม
คือต้อง เชิญชวนว่าเออ มาดู
ให้มาเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ต้องมา
เขาหมายถึงว่าผมเชียร์อะไรเขาก็เชียร์ด้วยเหรอครับ
เออ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเขามีอาการไงตอนที่บอกว่าเขาจะเชียร์กับเราอะหน้าเนเน่เป็นยังไงยิ้มตามหรือว่าตบมือ
อะไรนะครับ
เอออกับเราอะเชียร์กับเราที่เขาบอกว่าเขาก็เชียร์ตามเราอะ
เชียร์ฟุตบอลกับเรา
เขายังพยายามดูให้เข้าใจอยู่ครับ
เรารู้ไหมว่ามีผู้เล่นกี่คนแต่ละทีม
ผู้เล่น
เออใดๆเราต้องอธิบายขนาดนั้นไหม
คือ เหมือนว่าอยู่ในจุดที่ รู้แค่ว่า เอาบอลไปเข้าโกลแล้วได้คะแนนนะ
อ๋อโอเค
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบรายละเอียดความสนุก มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่เขาก็ไม่ได้ว่า
แสดงว่าไบร์ทก็กังวลกับการที่แบบว่าถ้าต้องพาผู้หญิงไปดูบอลอาจจะไม่ได้กีฬาที่เขา
ไม่อินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมว่าเขาอยู่ได้ครับ ใช่ครับ
ก็ไปจอยคิดว่าเหมือนไปจอยกับเราอะไรอย่าง
ใช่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 คือเขาเรียกอะไร จริงๆเขาเป็นคน easy going มากครับหมายถึงว่าไปไหนเขาจัดการตัวเองได้เขาแบบ ถ่ายรูปเขามองนกมองไม้เขาได้เปลี่ยนที่เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศเขาก็ happy ครับ
แต่คือพอเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่าสุดคือที่ไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนเราก็ ไม่ได้ดูแลเขาเลยปล่อยให้เขาหกตะเวนตีลังกากับสกีไป
ครับ ผมดูแลตัวเองไม่ได้เลยครับหมายถึงว่า เราเบรกไม่ได้เราเห็นแล้วแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้มันมีแต่แบบ ส่งเสียงหัวเราะให้เขารู้มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสโอเคเดี๋ยวเราลุกใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันผมเบรกไม่ได้จริงครับ
แต่เรายืนหัวเราะใหญ่มากนะ
ผมไม่ได้ยืนหัวเราะผมสไลด์ไปเรื่อยๆแล้วผมก็หัวเราะเหมือนว่าผมหยุดไม่ได้จริงครับผมแบบเราก็ต้อง save ตัวเราไว้ด้วย เป็นเพื่อนสนิทกันนะต้องบอก
อ๋อคือตอนนั้นเวลานั้นคือต้องขอไปก่อนตัวใครตัวมันก่อน
คือเราเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่ามันเบรกยากด้วยพี่พี่
อ่าอ่าอ่า
มัน คือ มันเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่า
อ่า
เป็นแม่ผมล้มผมก็ช่วยไม่ได้พี่จังหวะนั้นจริงๆหมายถึงว่ามันเบรกไม่ได้จริง
อ่า
แล้วมีมาแสดงความห่วงใยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบว่าเออ
ตอนนั้น เราช่วยใครไม่ได้เลย
สภาพนะตอนจบเออ
เขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่า ผมรู้สึกผมตอบผมยิ่งดูแย่ลงแย่ลง <laughs> เราจะดิกดีไปถึงตรงไหนครับหมายถึงว่า
หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างพอเขายืนด้วยลำแข้งของเขาแล้ว เขาลุกขึ้นมาได้แล้วเขายังไงบ้าง
เขาก็ลองใหม่ครับ
เป็นทีมสนุกสนานดี
ใช่ครับ
เล่นอีกไหมคะ
แล้วไม่งั้นถามพี่ไบร์ทแล้วปีนี้เราจะได้เห็นพี่ไบร์ทอยู่ในเมืองไทยมากขึ้นไหมหรือว่า
คิดว่
ยังเป็นนกอยู่
าน้อยลงครับหมายถึงว่าจริงๆปีนี้ค่อนข้างจะ
เดินทางเยอะ
เดินทางเยอะงานต่างประเทศเยอะครับแล้วก็ไปทีนึงก็น่าใช้เวลาเหมือนกัน
อืมแล้วเราต้องดูแลสุขภาพเรายังไงบ้าง
นั่นสิครับคิดอยู่เหมือนกันครับแบบว่าป่วยบ่อยรู้สึกว่าป่วยบ่อยแล้วก็ เหมือน ไม่รู้สิไม่รู้ว่าแบบว่า ไม่รู้เหมือนร่างกายไม่เหมือนเดิมอะตื่นมาแล้วเหมือนมัน นอนเท่าเดิมแต่เหมือนมีแรงน้อยลง
อ่า
ผมไม่แน่ผมน่าจะเป็นเพราะ jet lag ด้วยมั้งครับเหมือนบินไปบินมาแล้วเหมือนมันนอนแล้วแบบเวลามันไม่เต็มอะไรเงี้ยอาจจะมีผลเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่าเคยดูแลตัวเองดีเท่าไหร่ตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
จริงๆกลัวมันสะสมไหมอ่ะ
เนี่ยผมพยายามแบบตอนนี้แบบศึกษาเรื่องดูแลตัวเองมากเลยเหมือนว่าพองานมันเยอะขึ้นแล้วเหมือนแต่ละงานมันใช้พลังงานมันต้องโฟกัสมากขึ้นตัวเราต้องมี energy มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็หาทางที่แบบว่า จะพักผ่อนหรือว่าจะกินยังไงออกกำลังกายยังไงที่ทำให้แบบตัวเรามันมีพลังงานมากขึ้น
มีปรึกษาคุณหมอไหมคะ เพราะแบบว่าเราทั้งบินทั้งใช้ร่างกายใช้อะไรเยอะ
ยังเลยครับไปผมเป็นแบบ ผมเป็นสายไปหาตอนแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ ใช่ไม่
อย่างด้วยเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเนี่ยพอไปหลายประเทศหลายคนก็คาดหวังว่าจะเจอไบร์ทที่เคยเห็นมันยากไหมกับความคาดหวังของคน
อะไรนะครับขอโทษครับ
หมายถึงว่าเวลาบินไปอย่างเงี้ยคนก็ต้องคาดหวังว่าอยากเห็นไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เคยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องหน้าตาเรื่องรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย สดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ผม ไงเดี๋ยวผมเพิ่งตื่นบางทีผมก็งงเงียครับแต่หมายถึงว่าถ้าผมได้แต่งหน้าได้อาบน้ำผมก็คงจะสดใสครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
อินเตอร์ค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.